องศาได้ สองสามองศาได้ทุกคน ส่วนอันนี้ลูกชิ้นไก่นะคะ นะประมาณนี้นะคะก็จับขึ้นน็อกน้ำเย็นได้เลย ประมาณนี้เอาขึ้นได้เลยนะคะเหลืองประมาณนี้เราทอดเสร็จแล้ว ดู เนื้อ โอ้ควัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว บะหมี่พิเศษลูกชิ้น ที่ตูนไม่ค่อยได้อัปโหลดวิดีโอลงอะทุกคนอากิก็เรียนเหมือนกันนะ <laughs> อากิอ่านหนังสืออันนี้ chemical ใช่ไหมคะ อืมเพราะว่าอากิก็จะไปสอบ test เอา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะวันนี้ตูนจะพาทุกคนมาทำลูกชิ้นไก่กับลูกชิ้นกุ้งนะคะคือวันนี้อยากกินลูกชิ้นมากก็เลยจะทำทั้งลูกชิ้นไก่แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำของตูนกันนะคะอันนี้ตูนซื้อไก่สับมานะคะประมาณหกขีด ตูนจะใช้ผงฟูนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชา แป้งมันประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายประมาณ ประมาณสามช้อน ชานะคะ พริกไทย ตูนใช้เป็นพริกไทยขาวป่น จากนั้นก็ผง ผงกระเทียมนะคะมากน้อยแล้วแต่ชอบอันนี้กะประมาณเอาเลยซีอิ๊วขาว ตูนจะใส่เกลือเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เล็กน้อย แล้วก็คน ส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นตูนจะใส่น้ำลงไปประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะน้ำเย็น ตูนจะทำการปั่นเขาให้ละเอียดนะ อันนี้ตูนจะใช้เครื่องแบบนี้ ใครมีที่ปั่นก็อีกแบบนึงก็ปั่นปั่นแบบไหนก็ได้เลยนะ แต่อันนี้เป็นไก่บดมาแล้วไงทุกคนมันก็เลยปั่นง่ายตูนก็เลยใช้แบบนี้เอานะคะ เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณเนื้อประมาณนี้ เนียนประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาเราจะเอาเขาแช่ตู้เย็นเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ ต่อไปเรามาทำลูกชิ้นกุ้งกันนะคะ ตุนจะใส่หมูตุนใช้หมูติดมัน ประมาณสามขีดนะคะคนจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องใช้หมู ติดมันเพราะว่าลดปริมาณกุ้งทุกคน <laughs> แล้วก็ปกติเขาจะใส่มันหมูอยู่แล้วถ้าใส่มันเพียวๆอ่ะตุนรู้สึกว่ามัน มันมันเกินไปตุนก็จะใช้เนื้อหมู ด้วยนะคะหมูติดมันนะคะ เมล็ดผักชีป่นนะคะ มากน้อยแล้วแต่ชอบ พริกไทย พริกไทยป่น แล้วก็ กระเทียม ผงกระเทียม แป้งทอดกรอบ หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมัน หนึ่งช้อนโต๊ะ สาเหตุที่ตุนไม่ได้เอาใส่โถปั่นเลย เพราะว่าโถปั่นตุนเล็กนะคะ ตุนต้องคนส่วนผสมข้างนอกก่อน ใครโถปั่นใหญ่ ขนาดใหญ่ก็เอาใส่ทุกอย่างลงไปได้เลยนะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่ง น้ำตาล สองช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชา ตุนจะใช้กุ้งทั้งหมด ห้าขีดนะคะ แต่ตุนจะแบ่งไปปั่นกับหมูประมาณ ครึ่งหนึ่งก่อน อีกครึ่งหนึ่งเหลือไว้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมตุนเหลือไว้ ไข่ขาวนะคะ สอง สองฟองเฉพาะไข่ขาวนะ อันนี้ช่วยให้เด้งแล้วก็จับตัวกันนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปเป็นกุ้งที่เราแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ไปเลย สาเหตุที่ตุนแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งเพราะว่าอันนี้เราจะปั่นแบบไม่ละเอียดนะ กุ้งตัวนี้เราจะปั่นแบบหยาบๆ ตัวมันหมู ตัวหมูกับกุ้งอีกครึ่งหนึ่งเราปั่นแบบละเอียดไปแล้วนะ อันนี้เราอยากให้ texture แบบเพิ่มความเป็นเนื้อขึ้นมากขึ้นนะคะ โอเค ประมาณนี้พอแล้ว แล้วเราก็เอามาผสมกับตัวที่เรา ปั่นไว้รอบแรกนะ ทีแรกนะคะ ต้นหอมลงไปนะ ต้นหอมตุนใช้แต่ใบนะคะ ใบสีเขียว เราจะแช่ ประมาณ สิบห้า นาที แช่ในห้อง แช่ในช่องฟรีซประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ลูกชิ้นไก่เราพักไว้ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะมาปั้นเขากันนะคะ ตุนตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ แล้วก็ปรับ ไปที่ไฟอ่อนให้เขาน้ำ น้ำนิ่งนะคะ อย่าให้น้ำเดือดผุดๆนะคะ ไม่อย่างนั้นลูกชิ้นจะแตก ต้องประมาณนี้นะคะ ลูกชิ้นตุนอาจจะปั้นไม่ค่อยสวยนะทุกคนต้องขออภัยด้วยเพราะมันหนาวมากดูทุกคนมือตุนแดงหมดแล้ว <laughs> ตุนต้องรีบทำตุนปั้นแบบไอ้นี้ไม่ได้ เพราะอากาศประมาณสององศาได้ สองสามองศาได้ทุกคนต้องขออภัยจริงๆ ถ้าเขาลอยแล้วอ่ะก็แสดงว่าเขาสุกแล้วนะทุกคนหรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็ตักไปหนึ่งตัวอย่างนะ ไปผ่าดูก่อนก็ได้ อันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ การน็อกเลย ต่อไปเรามาทำลูกชิ้นกุ้งกัน ก็ใช้น้ำเดิมเนี่ยแหละทุกคน ปั้นเหมือนเดิม ประมาณนี้นะคะ ก็จับขึ้นน็อกน้ำเย็นได้เลย ดูกุ้ง <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเรามาทอดลูกชิ้นกุ้งกันนะคะ ลูกชิ้นกุ้ง ตูนทำการซับน้ำเรียบร้อยนะคะ เราเสด็จน้ำแล้วก็ซับน้ำนะคะ ทุกคนก่อนทอด ตั้งน้ำมันที่ไฟกลางๆนะคะ จากนั้นใส่ลูกชิ้นเราลงไปประมาณนี้เอาขึ้นได้เลยนะคะ เหลืองประมาณนี้ ทุกคนลูกชิ้นกุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะผ่าให้ทุกคนดูเนาะ ที่เราทอดเสร็จแล้ว ดูเนื้อ โอ้ควัน ตุ๊กเคยทำสูตรไปแล้วนะไอเนี้ย อืม อร่อยมาก ส่วนอันนี้ลูกชิ้นไก่นะคะ ตุนปั้นไม่ค่อยสวยนะ ต้องขออภัยทุกคน ถ้าใครอยากให้เนื้อเด้งกว่านี้ ให้ใส่ผงฟูแล้วก็แป้งมากกว่านี้นะ แต่ตูนเป็นคนไม่ค่อยได้ชอบกินลักษณะแป้งมากนะ ตูนชอบกินเนื้อที่ค่อนข้างแน่นหน่อยนะ นะ อร่อย ต่อไปตั้งน้ำซุปนะคะ น้ำซุปก็ง่ายๆสไตล์ตูนเลยทุกคน ก็ ผงซุปหมูนะคะ เพราะเราอยู่กันสองคนเคี่ยว เคี่ยวน้ำซุปกระดูกไก่กระดูกหมูไม่คุ้ม เกลือเล็กน้อย น้ำตาล เดี๋ยวเรามาทำจัดจานกันนะคะ วันนี้จะทำเป็นบะหมี่น้ำใสนะคะทุกคน ใส่ผักเยอะๆ อยากกินผัก น้ำซุปที่เราตั้งเมื่อกี้ตุนเอาลูกชิ้นไก่ลงไปใส่นะคะ ลูกชิ้นกุ้งใส่ลงไปเยอะๆ แล้วก็ต้นหอม โรยต้นหอมเล็กน้อย ตูนไม่ได้ทำกระเทียมเจียวนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว บะหมี่พิเศษลูกชิ้น ของตูน ทานข้าวกันค่ะทุกคน ลูกชิ้นวะ
ลูกชิ้นは美味しいです。
เหมือนจะอิ่มแล้วเลยทุกคน
なんでよ。 What did you eat?
อืม ส้มตำだけ。
うーん。
ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมากเลย ที่ตุนไม่ค่อยได้อัพโหลดวิดีโอลงอะทุกคน เพราะว่าบางวันอะตุนก็ทำอาหารแบบง่ายๆ เมนูง่ายๆนะ แบบพวกไข่ทอด ปลาทอดที่เป็นเมนูแบบซ้ำๆอะ กินติดต่อกันอย่างเงี้ย ตุนก็ไม่ได้อยากแบบ ทุกคนคงเบื่อแหละ <laughs> ตุนก็แบบ ตุนอยากโพสต์ที่อาหารที่แบบหลากหลายที่ยังตุนยังไม่เคยทำมากกว่าเนาะ บางอย่างถ้าเคยทำแล้วตุนก็จะต้องทิ้งระยะห่างอะ แต่ว่าบางอย่างอะ อย่างช่วงนี้ตุนอินกับปลาแกะทอดอย่างเงี้ย ตุนกินสามวันติดกันอย่างเงี้ยทุกคน แล้วถ้าตุนลงเมนูเดิมอะ สามวันติดกัน คนก็คงไม่อยากดูแหละ นั่นแหละ ตุนก็ไม่ค่อยได้อัพโหลดนะคะทุกคน ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วช่วงนี้ก็เรียนแล้วก็การบ้านก็หนักหน่วง เพราะว่า เดี๋ยวกลางปีหน้าตุนต้องมีไปสอบเทสระดับภาษาแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ตุนด้วยนะคะทุกคน <laughs> ส่วนอาจารย์ตูนตอนแรกอะพรุ่งนี้อะ ตูนอะพรุ่งนี้ตูนมีเรียน กับอาจารย์คนนี้ปกติจะเป็นออนไลน์แต่พวกเราจะนัดกันไปห้องสมุด เดือนละครั้งหรือสองครั้งนะคะเพราะว่าอาจารย์บางทีเขาก็อยากแบบสอนเราสอนตูนแบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยทุกคนแบบที่แบบเห็นหน้าแล้วเห็นเวลาเราเขียนอะไรพวกนี้เนาะ อืม แล้ว แล้วอาจารย์ไลน์มา เมื่อเช้าอาจารย์บอกว่าวันนี้อาจารย์รู้สึกไม่ค่อยสบายอาจารย์ไปหาหมอมาแล้วหมอก็แบบสันนิษฐานว่าอาจารย์อาจจะเป็นไข้หรืออาจจะเป็นไข้หวัด อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรืออาจจะเป็นไข้ปกติธรรมดาคือยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ว่าไม่ได้เป็นโควิดนะอาจารย์ก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเป็นเรียนออนไลน์ได้ไหมแล้วผู้เรียนก็บอกโอเคโอเคค่ะแต่โชคดีที่ตูนนะไม่ได้เจออาจารย์อะ มาสามอาทิตย์แล้ว ไม่ได้เจอไม่ได้เจอแบบตัวต่อตัวมาสามอาทิตย์แล้วนะคะ อันนี้เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะอาจารย์วันเสาร์ไม่ได้เกี่ยวนะอาจารย์วันเสาร์ไม่ค่อย เอ่ออยู่อยู่เมืองเดียวกับตูนแต่อาจารย์ท่านนี้จะอยู่อีกเมืองถัดไปฟุกุยามะที่ ที่เป็นเมืองใหญ่นะคะ อืมตูนก็บอกขอให้อาจารย์หายไวๆแล้วพูดอันที่จริงอ่ะตูนบอกอาจารย์ว่ายกเลิกคลาสก็ได้นะพรุ่งนี้แต่อาจารย์บอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอ่อสอนออนไลน์แทนอะไรพวกนั้นอาจารย์แบบไม่ยอมอาจารย์ไม่ยอมพูดยกเลิกอะเราก็เลยไม่กล้ายกเลิกกับทุกคนอาจารย์แบบ อาจารย์ป่วยอาจารย์พักก็ได้นะ เนี่ยแบบเรารู้สึกว่าอาจารย์เขาตั้งใจในการในการสอนเรามากอะเราก็เลยรู้สึกว่าการบ้านที่อาจารย์ทำให้ให้ทำอะ ควรทำดีกว่าอย่างเพราะว่าเขาก็เตรียมตัวมาเพื่อสอนเราอะเสียสละเวลา เพื่อมาสอนเราอะก็ควรจะแบบทำให้อาจารย์เขาชื่นใจนิดนึงเนาะ ตัวคิดอย่างนี้นะต้อง เพราะอาจารย์ happy มากเวลาที่ตุนทำการบ้านเสร็จอะไรพวกนี้ แล้วอาจารย์เขาแกก็จะตรวจโอ้โหยิ่งอาจารย์วันเสาร์นะทุกคน อาจารย์วันเสาร์อะตามจริงคลาสตุนอะหมดสิบเอ็ดครึ่งนะ เริ่มเรียนสิบโมงหมดสิบเอ็ดครึ่งแต่ตูนไม่เคยได้หมดสิบเอ็ดครึ่งเลยนะอาจารย์จะปล่อยคลาสตูนอะบ่ายโมงหรือบ่ายสองแค่คนเดียวนะเพื่อนๆคนอื่นแทนซาเนียอเมริกาแล้วอะไรพวกนี้ เลิกคลาสตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่ง อืม แต่ตูนอะ อาจารย์ยิงยาวต่อจนถึงบ่ายโมงหรือบ่ายสองเลยเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยก็คือแค่ง่ายๆว่าอาจารย์นะค่อนข้างสนิทกับตูนอาจารย์แล้วแล้วเพื่อนแทนซาเนียกับอเมริกาตอนนี้อายุพอๆกับตูนนะอเมริกาเป็นผู้ชายทั้งสองคนเป็นผู้ชาย อเมริกาอายุเท่าตูนแล้วก็แทนซาเนียอายุมากกว่าตูนอายุเท่าๆอากินั่นแหละ สองคนนี้จะจะอยู่เลเวลที่น้อยกว่าตูนแต่เขามาอยู่ อยู่ญี่ปุ่นนานแล้วนะ แต่ว่าเขาแค่เพิ่งมาเรียนอะไรประมาณนี้เนาะ อาจารย์เขาก็จะแบบในช่วงเวลาที่สอนอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะสอนสองคนนี้แบบในในเนื้อหาสองคนเนี่ยก่อน แล้วแบบบางทีอ่ะอาจารย์ก็ก็จะให้ตูนทำทำบทเรียนทำตอบคำถามอะไรพวกนี้พวกนี้ไปก่อนเนาะแล้วหลังจากปล่อยสองคนนี้ไป อาจารย์ก็จะมาโฟกัสที่ตูนต่ออย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะบอกว่าตูนจังมีเวลาอะไรพวกนี้ไหมเดี๋ยวอาจารย์จะสอนต่อยิงยาวเลย ก็คือเท่ากับว่าตูนเรียนประมาณ ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงต่อต่อคลาสหนึ่งอะทุกคน ประมาณนี้ อากิอากิรีบกินแล้วอากิก็จะไปอ่านหนังสือต่อเนาะอากิก็เรียนเหมือนกันนะ อากิอ่านหนังสืออันนี้ chemical ใช่ไหมคะ อืม เพราะว่าอากิก็จะไปสอบ test เอา certificate ของเอ่อเคมของเคมีด้านเคมีเหมือนกันนะ อืม
But I forgot.
<laughs> นางเรียนด้านเคมีมาโดยตรง นางจะไปเอาอันนี้ เอ่อมันจะมี test ระดับประเทศอยู่เนาะ นางก็จะไปเนี้ย อ่านหนังสือกันทั้งคู่ เวลาเราไอเนี้ย เวลาเรากินข้าวเสร็จก็ต้องไปอ่านหนังสือกันนะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ <laughs> โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ หวังว่าจะชอบวิดีโอกันนะคะ ลองไปทำตามดูนะ ลูกชิ้นกุ้งนี่สูตรของตูนี่ confirm ว่าอร่อยมากๆทุกคน โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ